จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าจากคู่ชีวิตแสนปกติอยู่ดีๆต้องกลายมาเป็นโจร สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ladypun Channel คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Exchange โจรปล้นโจร เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปรับชมความสนุกกันได้เลยเริ่มเรื่องมาที่ชายคนนี้มีชื่อว่าโจ เป็นนักดนตรีกลางคืน ระหว่างที่เขากำลังเล่นดนตรีเหมือนทุกๆคืน ทันใดนั้นก็หันไปเห็นสาวสวยผมชมพู เธอมีชื่อว่าเมย์หลังผับปิดโจก็เดินมาหาเมย์ตามที่เล็งไว้ตั้งแต่แรก แต่ยังไม่ทันพูดอะไร เมย์ก็พูดสวนขึ้นมาว่าจะจีบเหรอ ทำให้โจอึ้งจนไปต่อไม่ถูก เมย์ก็พูดต่ออีกว่าถ้าจะจีบก็มีอยู่สองแบบ หนึ่ง จีบเพื่อจัดหนักกันแล้วก็แยกย้าย หรือสอง จีบเพื่อเป็นแฟน แต่ถ้าเป็นแฟนเราเราน่าเบื่อนะ แล้วก็โทรจิกด้วย เราจะย้ายไปอยู่ด้วย ทำกับข้าวให้กิน ดูแลแล้วก็เอาใจใส่ ส่วนนายห้ามเจ้าชู้ ห้ามนอกใจ ต้องทำมาหากิน เพราะเราเป็นฟรีแลนซ์เงินไม่แน่ไม่นอน ตกลงเป็นแฟนเราเลยปะ พอโจได้ยินแบบนั้นก็อ้ำอึ้ง และบอกว่าเรายังไม่มั่นใจอะแต่คืนนี้เราอยากรู้จักเธอ พูดจบเมย์ก็บอกว่าหมายถึงจะขอจัดหนักก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีใช่ปะ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้จัดหนักกัน พอเสร็จธุระโจก็ขอมาจัดอีกคืนพอเริ่มติดใจ จนผ่านวนไปสามคืน เช้าวันต่อมาเมย์เริ่มไม่พอใจจึงถามไปว่าสรุปจะเอายังไงกันแน่ โจก็ตอบตกลงเป็นแฟน และทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตด้วยกัน ตัดภาพมาที่เมย์เป็นครูสอนภาษาใบ้ ตั้งใจทำงานอย่างหนัก ส่วนโจก็เอาแต่เล่นเกม ทำให้เมย์ไม่พอใจ เพราะตกลงกันไว้แล้วว่า ถ้าเป็นแฟนต้องตั้งใจทำงาน ไม่เอาเปรียบกัน เมย์ถามโจว่ายังจำคำสัญญาคืนแรกได้ไหม โจได้ยินแบบนั้นก็รีบลุกไปทำงาน ตกดึกถึงเวลาเล่นดนตรีกลางคืน โจก็เล่นเหมือนเดิมทุกวัน แต่ทันใดนั้นเอง โจก็ได้เจอกับผู้หญิงใหม่ที่มานั่งหว่านเสน่ห์ให้ ส่วนทางฝั่งของเมย์ก็นั่งรอโจกลับบ้าน โทรเท่าไหร่ก็ไม่ติด ทำให้เมย์เริ่มคิดมาก ตัดภาพมาตอนเช้า โจกลับมาถึงบ้าน แต่เห็นเมย์นั่งรออยู่ เพราะยังไม่ได้นอน เธอถามโจว่าไปไหนมา ไหนตกลงกันแล้วว่าจะกลับตรงเวลา สองปีเธอไม่เคยผิดนัดเลย ทำไมวันนี้เป็นแบบนี้ พูดจบโจก็บอกว่าเราเลิกกันเถอะ เรามีคนใหม่กับลูกค้าที่เจอเมื่อคืน พูดยังไม่ทันจบ เมย์ก็หวดไปหนึ่งทีด้วยความโมโห และบอกว่าแกไม่ใช่คนแบบนั้น จะสารภาพไหม แล้วเมย์ก็คว้ากระเป๋าของโจมาเปิดดู และพบใบตรวจโรคของโจว่าโจเป็นเนื้องอกในสมอง พอเมย์เห็นแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ เมย์ไม่ยอมเลิกกับโจ เมย์บอกว่าเราเคยพูดไว้แล้ว อนาคตของเราฝากไว้ที่กันและกัน เราจะผ่านมันไปด้วยกัน จากนั้นเมย์พาโจไปแลกเงินสกุลต่างประเทศที่แม่เมย์เคยให้เอาไว้ เผื่อว่ามันจะช่วยรักษาได้ แต่ผู้จัดการสถาบันไม่รับแลก เพราะเงินมันเฟ้อ แถมยังพูดดูถูกอีก ทำให้เมย์รู้สึกไม่พอใจ เกือบจะได้หวดกัน โจเลยรีบพาเมย์ออกมาข้างนอกเพื่อสงบสติ ระหว่างที่คุยกัน เมย์ก็นึกขึ้นมาได้ว่าที่นี่คนเข้าออกทั้งวัน ต้องมีเงินรองรับอยู่เยอะแน่ๆ เรารักเงินที่นี่ดีไหม พูดจบทั้งสองคนก็ช่วยกันวางแผนเพื่อทำการลักเงินสถาบันแลกเงินแต่เหมือนโจจะไม่ค่อยกล้าและพยายามห้ามเมย์แต่เมย์ก็บอกว่าเรารู้ว่ามันบ้ามากแต่จะให้ทำไงอ่ะเราไม่อยากเสียโจไปก่อนตัดภาพมาที่วันที่ลงมือจริงทั้งคู่เดินเข้ามาในสถาบันแลกเงินแต่โดนยามขอตรวจค้นก่อนเข้าทั้งสองคนพยายามจะเดินออกเลี่ยงประตูตรวจแต่โจดันพลาดเดินชนเมย์เข้าไปในประตูสแกนทำให้เสียงเตือนดังขึ้นเพราะมีอาวุธยามก็บอกให้เมย์เปิดกระเป๋าเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ไหมเมย์ก็บอกว่าน่าจะเป็นกุญแจมั้งคะทำให้ทั้งคู่รอดด่านแรกมาได้ส่วนโจเริ่มกลัวอยากจะกลับบ้านแต่ก็ต้องฝืนสู้ต่อสักพักหัวหน้ายามก็ได้มาเชิญตัวของทั้งสองคนไปในห้องมืดพอกล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่าทั้งสองคนได้มาวนเวียนอยู่บริเวณร้านหลายวันติดต่อกันแบบน่าสงสัยโจพยายามปฏิเสธบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ครับแต่หัวหน้ายามก็ขอค้นตัวก่อนถึงจะยอมปล่อยไปได้ทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีโจรอีกกลุ่มเข้ามาที่นี่เหมือนกันและจัดการยามจนหมดโดยแก๊งนี้จะเรียกกันเป็นเบอร์ตามลำดับขั้นหัวหน้าเป็นเบอร์หนึ่งลูกน้องเป็นเบอร์สองถึงสามหัวหน้ายามได้ยินเสียงแปลกๆก็เลยรีบเดินมาดูแต่ก็โดนจับเอาไว้โจกับเมย์ก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเลยรีบออกมาดูกันและได้เห็นกับพวกโจรอีกแก๊งก็เลยแอบอยู่ใต้โต๊ะใกล้ๆเพื่อวางแผนที่จะหนีแต่เมย์ก็ไม่ยอมออกไปมือเปล่าเธอพยายามจะเอาเงินออกไปด้วยโจก็ห้ามเอาไว้แต่เมย์ไม่ฟังระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะหนีก็โดนจับได้พวกแก๊งเบอร์หนึ่งให้ทุกคนเอามือถือมาทำลายไม่ให้ติดต่อข้างนอกได้ก่อนที่จะเริ่มขนเงินกันโจกระซิบบอกกับเมย์ว่าถ้าเราได้เงินแล้วอะไปทางออกตรงห้องยามกันเพราะเราดูแผนที่มาก่อนว่าที่นี่เป็นบ้านเก่าห้องที่เราไปเมื่อกี้น่าจะมีประตูทางออกที่ถูกปิดเอาไว้ระหว่างที่ขนเงินไปได้ครึ่งหนึ่งโจและอีกสามคนคือผู้หญิงผู้จัดการหัวหน้ายามถูกเลือกให้ไปช่วยขนของมีค่าที่ชั้นสองส่วนเมย์ที่โดนมัดไว้กับราวบันไดพยายามจะหาทางไปช่วยโจตัดกลับมาที่โจผู้จัดการพยายามถ่วงเวลาเปิดห้องเก็บเงินจังหวะที่เปิดได้เขาก็รีบวิ่งหนีเข้าไปและล็อกประตูไว้พร้อมกับเปิดสัญญาณเตือนทำให้พวกโจรไม่พอใจอย่างมากส่วนเมย์ที่แก้กุญแจหลุดออกมาได้พร้อมกับยามคนอื่นๆก็ช่วยกันจัดการพวกที่อยู่ข้างหลังเมย์แอบเอาเงินใส่กระเป๋าแต่ก็ไม่เป็นผลโดนจับได้อีกครั้งทางฝั่งของโจหัวหน้ายามบอกว่าหลังสัญญาณเตือนตำรวจจะมาในอีกสิบห้านาทีจากนั้นเบอร์หนึ่งที่เป็นหัวหน้าจับผู้หญิงมาแล้วก็พูดว่าถ้าผู้จัดการไม่เปิดจะจัดการทิ้งแต่ผู้จัดการก็ไม่ยอมเปิดทันใดนั้นเองพวกแก๊งเบอร์หนึ่งก็ได้เจอกับวิธีเข้าไปในห้องเก็บของมีค่าโดยการส่งเมย์เข้าไปทางท่อแอร์เมย์ได้ขอของไว้ป้องกันตัวด้วยเผื่อผู้จัดการสู้ทางแก๊งเบอร์หนึ่งก็ให้มาหนึ่งกระบอกหลังจากที่เมย์เข้าไปได้ก็บอกให้ผู้จัดการเปิดประตูแล้วเมย์ก็เอาผู้จัดการออกมาได้ทำให้ฝั่งเบอร์หนึ่งได้ของที่ต้องการไป หลังจากขนของมีค่าได้หมดพวกโจรก็วางแผนกันว่าจะจัดการทุกคนพอเห็นหน้าพวกเราหมดแล้วทันใดนั้นเองตำรวจก็มาถึงพอดีและบอกให้ข้างในเปิดประตูแต่แก๊งเบอร์หนึ่งก็ไม่ยอมระหว่างช่วงชุลมุนเมย์บอกกับโจว่าเราได้เงินมาแล้วนะอยู่ในกระเป๋าแถวบันไดเราหาทางหนีกันตอนนี้เรามีอาวุธด้วยรอมันเผลอตัดมาที่ผู้จัดการกับผู้ช่วยก็ได้แกล้งท้องกับแกล้งเป็นเบาหวานแก๊งเบอร์หนึ่งจึงให้หมอที่โดนจับมาช่วยดูอาการแต่หมอก็รู้ทันว่าพวกนี้ไม่ได้ป่วยจริงแต่ก็ต้องช่วยปิดบังไม่ให้โดนจับได้ตำรวจโทรคุยขอต่อรองแต่ก็ไม่เป็นผลตัดมาที่หัวหน้ายามบอกกับลูกน้องว่าเขาเคยเป็นตำรวจและบอกให้ลูกน้องช่วยแย่งอาวุธมาแต่ก็ทำพลาดทำให้โดนเล่นงานเข้าพวกแก๊งเบอร์หนึ่งขอรถจากตำรวจเพื่อจะหลบหนีแต่ระหว่างที่ทุกคนยืนรอเพื่อเปิดทางให้แก๊งเบอร์หนึ่งโจกับเมย์ก็ใช้ช่วงทีเผลอวิ่งหนีเข้าไปในห้องหัวหน้ายามได้สำเร็จในห้องไม่มีประตูแต่ดันเป็นคลังแสงทำให้โจกับเมย์ได้เปรียบขึ้นมาทันทีในระหว่างที่กำลังจะหนีออกมาแก๊งเบอร์หนึ่งก็แย่งอาวุธกลับไปได้ทำให้ทุกคนโดนจับอีกรอบจากนั้นแก๊งเบอร์หนึ่งส่งเมย์มาหาตำรวจเพื่อขอหมอในการช่วยคนที่ป่วยถ้าไม่ได้ตามที่ขอจะมีคนโดนจัดการทุกครึ่งชั่วโมงเวลาผ่านไปสักพักรถหมอและรถโจรที่ต้องการก็มาถึงถึงเวลาต้องส่งคนที่ท้องออกไปหาหมอเบอร์หนึ่งส่งเบอร์สองไปกับคนที่ท้องด้วยเพื่อป้องกันการตุกติกแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนต้องออกไปเพื่อเปิดทางให้แก๊งเบอร์หนึ่งออกไปด้วยแต่เกิดมีปากเสียงกับผู้จัดการเข้าทำให้เบอร์หนึ่งทนไม่ไหวจัดการผู้จัดการทิ้งตำรวจที่รออยู่ข้างนอกวางแผนกันเอาไว้ว่าให้วางกับดักจะได้ขับไปได้ไม่ไกลเบอร์สองที่ปลอมตัวมาแอบฟังอยู่ใกล้ๆและส่งข่าวบอกกับพวกแก๊งที่เหลือโจกับเมย์คุยกันถึงเรื่องทั้งหมดว่ามันบ้ามากๆที่โจรขอคำแนะนำจากผู้บริสุทธิ์และผู้บริสุทธิ์เคยเป็นโจรส่วนยามเคยเป็นตำรวจและไม่มีใครรู้ว่าเราก็จะเข้ามาลักเงินเหมือนกันโคตรเละเทะเลยโจวางแผนกับทุกคนให้ช่วยกันแย่งอาวุธตามที่หัวหน้ายามเป่าหูเพื่อทำให้ตัวเองรอดแต่มีคนหนึ่งที่รู้ว่าหัวหน้ายามกำลังจะหลอกใช้สุดท้ายก็เกิดการประจันหน้ากันขึ้นเมย์บอกกับพวกแก๊งเบอร์หนึ่งว่าเธอรู้ที่เก็บเพชรทั้งหมดว่าอยู่ที่ไหนพอตอนไปเอาตัวผู้จัดการเธอเป็นคนเดียวที่รู้ที่อยู่ตัดภาพมาทางฝั่งตำรวจผู้บัญชาการมาถึงที่เกิดเหตุได้สั่งการเตรียมพร้อมลุยตัดกลับมาที่เมย์ที่กำลังเจรจาที่ซ่อนเพชรซึ่งเจ้าของเพชรนั้นคือหนึ่งในผู้บริสุทธิ์นั่นเองเขาจัดการหัวหน้ายามทิ้งและเจรจาว่าถ้าจะให้เขาช่วยต้องให้ส่วนแบ่งเพชรทันใดนั้นเองตำรวจก็บึ้มกำแพงเข้ามาได้และจัดการแก๊งเบอร์หนึ่งทั้งหมดได้ส่วนระหว่างที่เมย์กำลังวิ่งมาหาโจเธอก็ดันโดนลูกหลงเข้าโจที่ช่วยเมย์ไว้ไม่ทันก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกได้แต่ร้องเรียกให้คนมาช่วยสารวัตรที่ได้ติดต่อกับเมย์ตอนที่เมย์ออกมาตามคำสั่งของเบอร์หนึ่งเธอได้บอกกับตำรวจไว้ด้วยภาษาใบ้ว่าเธอทำสัญลักษณ์สีเขียวเรืองแสงไว้ให้กับทุกคนที่ไม่ใช่โจรแล้วอย่าทำอะไรพวกเขาสารวัตรจำเมย์ได้และรู้สึกเสียใจที่ช่วยเมย์ไม่ทันตัดมาที่ปัจจุบันเมย์ปลอดภัยดีทั้งคู่นั่งดูเงินที่ขายเพชรได้ซึ่งจริงๆแล้วเมย์วางแผนเอาเพชรออกมาได้ตั้งนานแล้วแล้วฝากไว้ที่โจ จากนั้นโจก็ขอเมย์แต่งงาน ทันใดนั้นเองจู่ๆเบอร์สองที่เหลือรอดมาเพียงคนเดียว ก็ปลอมตัวมาเป็นเด็กเสิร์ฟและได้เข้ามาจัดการโจ แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ แล้วทุกคนล่ะ เคยทำอะไรแปลกๆเพื่อคนที่รักไหม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันเรื่องหน้า บ๊ายบาย